วันนี้ครับมาหาร้านลับที่ไม่ลับครับ อยู่กันที่จุ่มยักษ์บางใหญ่ อยู่ในถนนซอยวัดลาดปลาดุก
ติดไฟคิ้วเลยเหรอ
ผมก็จะมารีวิวช่วงเย็นนะฮะค่ำๆนิดๆครับ ก็บรรยากาศร้านก็จะมีแสงสีแล้วก็จะมีดนตรีสดให้ฟังกันด้วย นี่ครับบรรยากาศรอบๆร้านครับ สวยไหมครับ ที่นี่ก็จะมีหลายโซนครับ มีโซนในสวน โซนในซุ้ม หรือโซนนั่งริมแม่น้ำครับ ริมน้ำเลยไม่ใช่แม่น้ำริมน้ำ
ให้ฉันได้พบเวลาที่สดใส